สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ ผมอยู่ที่อู่ พจญเซอวิส ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคณะกรรมการและผู้คุมกฎของชมรมรวมช่างด้วยใจ วันนี้เป็นครั้งที่สองได้เดินทางมา จะพูดคุยถึงเรื่องการจัดสัมมนาที่โซนภาคใต้ ก็ ให้คณะกรรมการทางภาคใต้นั้นพูดคุยกัน ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วคณะกรรมการชุดใหญ่จะ เรียกประชุม ทั้งภาคใต้กับคณะกรรมการว่า จะกำหนด วันไหนเราจะ จัดสัมมนา ก็คงเร็วๆนี้นะครับ ก็ให้ทางคณะกรรมการทางภาคใต้เขารวบรวมข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อย ที่พัก อาหารสมาชิกมีเท่าไหร่ แล้วคณะกรรมการจาก ภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือจะเดินทางมาที่ จังหวัดสงขลา จะเปิดการสัมมนาที่นั่นนะครับ ที่จังหวัดระนองนั้นเรามี อู่ พจญเซอวิสนั้นเป็น คณะกรรมการและผู้คุมกฎของชมรมแล้ว เป็นคณะกรรมการของ โครงการลดควันดำสัญจร ของชมรมรวมช่างด้วยใจ วันนี้ได้เดินทางมารวมถึงการเปิด ศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน acdelco ที่จังหวัดระนองแห่งแรก ของที่ที่ที่อู่ พจญเซอวิสแล้วก็ เราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เราจะให้เจ้าของพื้นที่แนะนำตัวเอง แล้ว เล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่
อ่าอาจารย์ ครับแนะนำตัวเองนะครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
เอ่อผมช่างเล็กประจนเซอร์วิสชุมพรระนองนะครับชุมพรระนองชื่อเต็มแต่ปัจจุบันนี้อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ
ครับ <coughs> อ่า
ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่จังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับก็ มาใช้บริการที่นี่ครับจังหวัดใกล้เคียงชุมพรกระบี่พังงาสุราษฎร์ส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นเขตแดนต่อก็ส่วนใหญ่แล้วมาใช้บริการที่อู่ พจญเซอวิส ระนองในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
ขอบคุณอาจารย์ใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็มาหาผมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภา นะครับซึ่งเป็นวันดีนะครับของกับผมที่ได้ตั้งใจ
อืม
นะครับ ให้อาจารย์ใหญ่ได้มาเป็นสักขีพยาน นะครับในการ จดทะเบียนสมรสกับภรรยาสละโสดนะครับก็เลย
ครับ
ได้อาจารย์ใหญ่นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็เข้าเรื่องนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้ทำคลิปวิดีโอและก็ประชาสัมพันธ์ นะครับในเรื่องของงานสัมมนาของจังหวัดภาคใต้ นะครับที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับในนามของชมรมช่างด้วยใจนะครับแล้วก็จะเปิดศูนย์ acdelco นะครับที่จังหวัดระนองและก็ภาคใต้กี่จังหวัดนะครับอาจารย์ภาคใต้ตอนนี้
หลายจังหวัดครับ
สามจังหวัดนะฮะนำหลายจังหวัดนำร่องครับนำร่อง
ตอนนี้ หลายหลายจังหวัดนะ ครับผม
นะครับ
ซึ่งที่พร้อมมา ที่พร้อมแล้วก็มีตอนนี้ภาคใต้ก็มีน่าจะ สิบกว่า
ครับ
สิบกว่าที่แล้วครับ
ที่พร้อมแล้วสิบกว่าที่
ครับ
นะฮะ ครับแล้วก็ที่นี่ก็อีกหนึ่งที่นะครับที่จะให้บริการลูกค้า
อีกที่หนึ่งที่ครับ
นะครับ
ก็ดีใจครับที่เราได้ร่วมมือกันก่อตั้งชมรมมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
พร้อมกับโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเราทำอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอาจารย์ผจญก็
ครับ
เป็นยุคต้นๆที่ทำกันมา
ครับ
feedback ของโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนั้นการตอบรับของลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ฮะ ก็ ลูกค้ามีมาตลอดนะครับลูกค้าก็มีมาตลอดแล้วก็สอบถามมาตลอด
อืม ครับ
นะครับบางทีลูกค้าจังหวัดใกล้เคียงบางทีลูกค้าอาจจะไกลหน่อย
อืม
นะครับก็เราก็แนะนำ
อืม
ในจังหวัดนั้นๆที่เป็นศูนย์ลดควันดำในจังหวัดนั้นๆนะครับ
ครับ
ส่วนที่ผจญเซอร์วิสระนองเองนะครับลูกค้าเข้ามาใช้บริการเราก็แนะนำตัวนี้นะครับให้ใช้ตัวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆถึงแม้จะไม่ไม่มากนักแต่ก็มีลูกค้าเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับลูกค้าเข้ามาให้ความสนใจเรื่อยๆแล้วก็บางครั้งลูกค้าไปต่างจังหวัดนะครับไปเจอศูนย์ลดควันดำ
อืม
กลับมาระนองก็ เข้ามาที่ร้านมาสอบถาม
ครับ
นะครับสอบถามโดยการแนะนำของอาจารย์ใหญ่ของในเครือสมาชิกต่างๆนะครับแอดมินเพจที่เขาติดตามอยู่
ครับ
นะครับส่วนจังหวัดระนองจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็สอบถามได้แล้วก็ใช้เข้ามาใช้บริการที่อู่พจนเซอร์วิสระนองในปัจจุบันได้
อืม
นะครับ
ครับ ก็ขอฝากโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ถ้าอากาศดีเราก็ยืดอายุการอายุของเราขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ถ้าอากาศเป็นพิษเราก็อายุก็จะสั้นไปเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
โครงการจะสำเร็จได้ต้องร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะครับตั้งแต่ ช่างก็ดีเจ้าของรถก็ดีต้องร่วมมือกันกันกำจัดควันดำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากกลับจาก ภาคใต้แล้ว ในชมรมเรามีโครงการค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับที่เขาติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ในรถใหญ่ นะครับ
ครับ
แต่หน่วยงานไหนเราไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้ ก็คอยติดตามนะครับถ้าเขาอนุญาตให้เราถ่ายทำเราก็จะถ่ายทำมาเผยแพร่ให้ แต่ เขาไม่ไม่อนุญาต เราก็เผยแพร่ไม่ได้อันนั้นก็คือกฎของสังคมจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายตรงนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วน ถ้าทำโครงการได้ผลดีถ้าอนุญาตเราจะถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอแบบให้ทุกท่านได้ดูว่ารถใหญ่สามารถกำจัดควันดำได้
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้อง รื้อเครื่องรื้ออะไรนะครับยกเว้นหัวฉีดเสียเราถึงจะรื้อให้นะครับ
ครับ
โครงการต่างๆที่เราแลกเปลี่ยนความรู้กันนั้นตั้งแต่ ซ่อมเกียร์ออโต้ ซ่อมกล่อง อี ซี ยู การล้างสมองเกียร์ที่ถูกต้องการแก้เกียร์กระตุกการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม การซ่อมหัวฉีด และโปรแกรมต่างๆที่ศูนย์บอส จังหวัดสงขลาที่ได้ อนุญาตให้ใช้พื้นที่ ซึ่งเครื่องมือจะครบ ไม่ต้องหาที่อื่นเลยที่เดียวจบเลยเป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่นะครับ แล้วอาจารย์ป้อง ศูนย์บอสก็บอกว่าสมาชิกถ้ามีปัญหา ถ้าขาดแคลนเครื่องมือสามารถ เข้าไปตรวจสอบได้ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็ติดต่ออาจารย์ป้องได้เลยนะครับที่ศูนย์บอสจังหวัดสงขลา แนวโน้มในการทำงานปัจจุบันนี้ ช่างจะหายาก
ครับ ขาดบุคลากร
เราต้อง บุคลากรเนี่ยหายากมากนะครับ
ครับบุคลากรที่ทำงานร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงการทำงานใหม่
นะครับ
ทำให้รวดเร็วขึ้นทำให้เวลาสั้นลง คือทุกครั้งเราจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความความความเห็นกันว่าเราต้องปรับการทำงานแบบไหนให้รวดเร็วขึ้นคือหนึ่ง ของจำเป็นต้องมีประจำอู่ ไม่ต้องวิ่งไปซื้อ นะครับ สอง ลดรายจ่ายได้ อย่างมาก สามเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ก็คือเราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันวิ่งไปซื้ออะไร ในสิ่งที่จำเป็นต้องมี
ใช่ครับอะไรพื้นฐาน
เช่นน้ำมันเครื่องไส้กรองไส้กรองอากาศ หัวเทียน ผ้าเบรก แล้วก็ น้ำมันเกียร์ในในการถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้
ใช่ครับ
กรองเกียร์ออโต้ ตรงนี้เราต้องมีประจำอู่นะครับทุกท่าน นี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนการทำงานใหม่ ก็เหมือนกับพ่อค้าไกลๆแต่ทุกอย่างเรายังวิ่งซื้อเหมือนเดิมไอ้ตรงนั้นนั้น
ครับ
มันเสียเวลาอย่างมากโดยเฉพาะ อู่ที่ไม่มีบุคลากร ต้องวิ่งไปซื้อ บางบางอู่ต้องปิดอู่เลยแล้ววิ่งไปซื้ออะไรก่อนแล้วกลับมาใส่
ใช่ครับ นะครับมันเสียเสียเวลาเสียเวลาในการทำงานมาก
อย่างนี้เป็นต้น เสียเวลามากในการทำงานแล้ว
เสียเวลาในการทำงานมาก
เพิ่มภาระในค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ในการเดินทาง ตรงนี้ เราจึง วางแผน ให้อู่ทั้งหมดทั่วประเทศปรับปรุง การทำงานใหม่ให้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มรายได้ขึ้นไอ้ตรงนี้ เราจะเริ่มทำจาก ชมรมรวมช่างด้วยใจก่อนแล้วก็ขยายออกไปในห้อง อ ในห้องใหญ่
ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยไปครับคือรวมช่างด้วยใจห้องควันดำก่อนเพราะว่าห้องควันดำค่อนข้างจะพร้อม ทั้ง บุคลากรแล้วก็ สามารถจะสต็อกอะไรเหล่านี้ได้ซึ่ง ใช้ต้นทุนไม่สูง เพื่อลดการเสียเวลาในการทำงานเพราะบุคลากรไม่พอตอนนี้อาจารย์พจน์
ใช่ครับ ตอนนี้บุคลากรขาด
ทำคนเดียว
นะครับบุคลากรขาด
ตอนนี้ทำคนเดียวอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ต้องรับงานต้องนัดหมายล่วงหน้าแล้วก็ รับงานทำทีละคัน
ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนมากก็ใช้ลูกค้าโทรเข้ามาครับโทรเข้ามาจองคิว
ใช่ อ่า
นะครับถ้าเจอเคสหนักๆบางครั้งก็สองวัน
อ่า
สามวันเพราะว่างานที่นี่ผมยอมรับเลยว่าเป็นงานเคสยากๆยากๆเป็นงานที่ระบบไฟฟ้ากล่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นเลยครับอาจารย์
ใช่ อืม ครับ ใช่
เป็นปัญหาของที่บางบางคันที่มันเป็นเรื้อรังมากเลยเราต้องมาทำระบบไฟฟ้า
คือ อ่า
แบบมาตรฐานเหมือนออกจากศูนย์เลย
อ่า
ถึงจะมาปรับเปลี่ยนแล้วก็
ใช่
วิเคราะห์ให้ใหม่
อืม
ครับระบบพวกนี้รถรุ่นใหม่ๆอาจารย์ เราต้องศึกษาเยอะนี่ผมก็ศึกษาเยอะถามทีมงานเยอะเหมือนกัน
เยอะ ว่าใน
แต่
ในอนาคตเนี่ยเราซ่อมแอร์ไม่มีเครื่องมือ
ครับ
แอร์ไม่คอมไม่ทำงานมันต้องใช้เครื่องมือเข้าไป
ใช่
reset
ใช่บางครั้งเครื่องยนต์มันมีปัญหาในระบบแอร์
ครับ ครับ
ความจริงมันมันดีหมดเลยแต่มันมีปัญหาระบบแอร์ถ้าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบปัญหาก็เกิด
อืม เกิดเกิดแน่นอนเพราะว่าคอมไม่ทำงานระบบแอร์ไม่ทำงานเลยตรงนี้ขอฝากครับ
ครับปัญหาเกิด ใช่ครับ บางครั้งเกียร์เกียร์มีปัญหา
ก็ต้องใช้โปรแกรม
บางทีเกียร์มันดีแต่เกียร์มีปัญหาเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียว
อ่า ใช่ ครับ
ครับ บางครั้งเป็นที่คอยทำให้ทำให้เกียร์ก็มีปัญหาไปด้วย
ถูก
ตรงนี้การวิเคราะห์
คือส่วน
พวกนี้ฟันธงยากมากในปัจจุบัน
ส่วนควบทุกอย่างมันจะ สื่อสารถึงกันหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องวิเคราะห์งานให้ขาดแล้วทำให้จบ วิเคราะห์งานขาดทำจบ
ครับ
ลูกค้ายิ้มกลับบ้านแล้วงานจะตามมาเองนะครับต้องทำให้จบถ้าไม่จบเรามีห้องช่างในรวมช่างด้วยใจนั้น ให้พูดคุยสอบถามปัญหาที่เกิด
ครับ
เราก็ช่วยกันแก้งานจะได้ไวขึ้น คือปัจจุบันนี้ในห้องใหญ่ที่เราจัดระเบียบใหม่ ค่อนข้าง เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดีมาก ก็ต้องรอสมาชิกใหม่ที่ โดนเชิญออกจากกลุ่มและเชิญเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
ปรับทัศนคติเสร็จเรียบร้อยห้ามส่งดอกไม้ในการ
เผลอ
กำลังแก้รถกันอยู่แล้วไปส่งดอกไม้ขั้นกลางเนี่ยตรงนี้ต้องโดนเชิญออกจากกลุ่มไม่แปลกนะครับ
บางทีเผลอครับเผลอทำผิดกฎ
นี่คือผิดกฎอย่างร้ายแรงเพราะว่าเขาต้องการจะช่วยเหลือสมาชิกที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาเคสนี้ให้จบก่อน
<laughs> ทำผิดกฎ
แล้วก็คุยกันเรื่องอื่น
ใช่ครับ
เพราะบางเคส ขอความช่วยเหลือกันมาสามรุ่นติดๆทีนี้ต้องไล่ตอบทีละรุ่นละ ต้องหาข้อมูลให้สมาชิก เพราะฉะนั้นเข้าไปแล้วอย่าส่งดอกไม้นะครับแม้กระทั่งตัวผมเองยังโดนเชิญออกจากกลุ่มอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ผมโดนมาแล้ว
<laughs> เผลอเผลอ
ไปส่งผิด
นะฮะผิดกลุ่ม
นะ เราก็ต้องขอโทษ แล้วก็ต้องรีบลบ ก็เรียกว่าลบข้อความออก
ครับ
ไม่อย่างนั้นถ้าเขาเตือนแล้วยังไม่ลบ คือการลบข้อความก็กดแช่ที่รูปภาพ จะมีคำว่ายกเลิกข้อความแล้วกดยกเลิกแล้วต้องขอ ขอโทษสมาชิกด้วย
ครับ
ถ้าไม่งั้นโดนเชิญออกจากกลุ่มแน่นอนอ้าว
ครับ
งานโควิดที่แล้วมามีการกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับ
เยอะมากเยอะขนาดไหน เอ่ออาจารย์คิดไหมว่า
อืม
ลูกค้าเนี่ยไม่เคยเห็นผมเอากะปิมาโชว์หน้าร้าน
อืม
ลูกค้าไม่เคยเห็นผมตำเครื่องแกงกับแฟนมาขายหน้าร้านขายออนไลน์
อืม อืม เพื่อความอยู่รอด
ถามว่าทำไมอาจารย์ประจนทำไมถึงทำขนาดนี้บอกว่าเพื่อความอยู่รอดครับ
ถูก
เพราะว่าก้าวที่ผมก้าวมาอยู่อู่ใหม่อู่นี้แหละครับต้องปรับปรุงหลายแสน
ครับ อืม
พอปรับปรุงเสร็จมาอยู่เสร็จวันที่หนึ่งอีกประมาณเดือนกว่า
อืม
คำว่าโคโรนามันเข้ามาแล้วเราไม่รู้จักเลย
อืม
แล้วเราไม่รู้เลยปัจจุบันเนี้ยพิษของเขาเนี่ย มันมากถึงจะสามปีครับสองปีกว่า ครับ ทีนี้ทำทำยังไงทุกอย่างที่ผมเอาตัวรอด
ก็
ให้ได้ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
ถูกต้อง คือเราทำตัวให้เล็กไว้
ครับ
ไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโตอะไรทั้งนั้น
ครับ
เอาตัวเองให้รอดก่อนครับนะครับ ส่วนอย่างอื่นว่าทีหลังตอนนี้ปัจจุบันนะปัจจุบันนี้เราต้อง กู้วิกฤตที่มันสะสมมา
ครับ
ยาวนานนั้น ให้ได้ก่อน
ครับ
ให้เราอยู่รอดก่อน ส่วน
กับชีวิตผมนี่หนัก
อืม
หนักจนปรึกษาอาจารย์ใหญ่ร้องไห้
อืม
ปรึกษาเพื่อนกลุ่มในชมรมคณะกรรมการผมนี่บางทีร้องไห้เลยทำยังไงให้อยู่อยู่ได้จนชั่วโควิดเนี่ย
อืม เราต้องผ่านให้ได้
ครับ
คือผ่านได้ก็คือลดค่าใช้จ่าย
ครับอาจารย์ใหญ่ก็ให้ให้กำลังใจผมมากครับมากสุดๆครับสู้มาได้
ลดค่าใช้จ่าย ครับ อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ภรรยาดี
ครับ
<laughs> ครับช่วยเข้ามาปรึกษางานได้เยอะ
ก็ พยายามทำตัวให้เล็กไว้นะ
เยอะครับ
คือง่ายที่สุดทำตัวให้เล็ก หน้าใหญ่ใจโตไปซื้อกาแฟแก้วหนึ่งซื้อไม่ได้เขาไม่ขายเพราะไม่ใช่เงิน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ เราทำตัวให้เล็กเราทำกิจการเราให้บูมขึ้นมาให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ปรับปรุงการทำงานใหม่ทั้งหมดตามที่เราได้พูดคุยกันว่าเราต้องเปลี่ยนแผนการทำงาน
ครับ
เพราะบุคลากรยิ่งนับวันยิ่งไม่มีหมดรุ่นนี้หมดรุ่นนี้แล้วอู่จะเริ่ม
หายาก
หายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่
ฮะ
น้อยมาก เรียกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่ว่า จะมาทำอู่
ใช่ครับ
ครับอ้าวสุดท้ายแล้วเราก็ขอฝากอู่ พจญเซอวิสศูนย์ซ่อมเชฟ มาตรฐาน acdelco อีกหนึ่งอู่นะครับพร้อมกับโครงการลดควันดำรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
เราต้องร่วมมือกัน แมตช์หน้าเราจะไปที่ไหน เรา ไปที่อู่ใครก็คอยติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมครับเพราะว่าคลิปค่อนข้างจะยาวไปแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
นะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ใหญ่แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ
ครับ